เราไปซื้อบ้านมาบ้านมือสองมาเนี่ยแล้วมันมีรอยร้าวรอยฉีกบ้านเดิมกับครัวที่ต่อเติมออกไปอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไร
ส่วนใหญ่ทำระบบฐานรากไม่ดี คือตัวบ้านเดิมเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักได้อยู่แล้ว ต่อให้ทรุดมันก็ทรุดน้อยมาก แต่ตัวต่อเติมเนี่ยบางคนแทบจะไม่ทำระบบฐานราก พอใส่น้ำหนักไปเนี่ยตัวมุมที่อยู่ไกลสุดฉีก
อืม
หรือทรุดลงไปสัก2 เซนเนี่ยทำให้รอยต่อระหว่างเสากับผนังของตัวใหม่ร้าวเยอะนะครับเคสนี้ร้าวบางที2-3
อืม อืม ร้าวเยอะ
เซนเลยฮะ
2 เซนนี่ก็เยอะมากนะสองเซน
ก็คือพูดง่ายๆคือมันมีการทรุดของตัวใหม่นั่นแหละใช่
วิธีแก้ปัญหาเนี่ยครับมันมีหลายวิธีมากเลยนะเท่าที่ฟังมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแยกโครงสร้างตอกเข็มถ้าสมมติเราตอกเข็มเนี่ยเราต้องตอกให้เท่ากับบ้านเก่าไหมถ้าสมมติเราจะต้องการโครงสร้าง
ไม่ต้องครับไม่ต้องคืออย่างนี้ในส่วนต่อเติมเนี่ยบางทีบ้านใหม่บ้านเก่าบ้าน2ชั้นใช่ไหมแต่บ้านใหม่เป็นแค่ต่อเติมเล็กๆชั้นเดียวใช่ไหมฮะจริงๆเราก็คำนวณเลยว่าน้ำหนักตรงนั้นต้องรับเท่าไหร่พอมาตรฐานมันก็จะมีค่า
อ่า อืม
F 2.5 คูณอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อย่างเช่นรับน้ำหนักแค่5ตันเราก็เลือกเข็มที่สามารถรับน้ำหนักได้5ตันเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆเยอะอย่างเช่นเข็มเหล็ก
อืม อืม
micro span micro pile สามารถต่อในพื้นที่แคบๆได้ช่วยได้เยอะกว่า
ไมโครพาย ผมเห็นบางคนเขาก็บอกว่าเลือกให้แยกโครงสร้างออกไปเลยแล้วก็แบบใช้รอยต่อของโครงสร้างเนี่ยเอาโฟมเนี่ยมาใส่ไว้แล้วก็ยิง
ก็ได้
PU ให้มันยืดหยุ่น
ก็ทำได้แต่ก็เปลืองหน่อยเปลืองในที่นี้หมายถึงต้องเปลืองฐานรากเพิ่มอีกชุดหนึ่งจากเดิมที่สามารถเชื่อมกับตัวคานเก่า
ก็เปิงแค่แถวนั้นแถวเดียวแถวที่ติดกับบ้านแถวเดียว
ใช่ต้องกลับเดียวใช่อาจจะเดิมที่จะต่อเข็ม2ต้นเป็นต่อเข็ม4ต้นอะไรอย่างเงี้ย จริงก็ทำได้ทั้งหมดครับ
อ๋อ ก็คืออ่ะสรุปให้ฟังแบบนี้ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะต่อครัวออกมาเนี่ยถ้าเราฝากกับโครงสร้างเดิมเราก็แค่ต้องไปคำนวณพื้นที่ตรงนั้นว่ามันสามารถรับโหลดเท่าไหร่แล้วก็ต่อเข็มเท่าที่พยุงบ้านสองหลังเนี่ยให้มันไปในทิศทางเดียวกัน
ก็ครับ
สมมุติว่าอันนี้คือคานบ้านเก่าเสร็จแล้วเราก็ต่อคานออกมาอย่างนี้เลย
แล้วก็ ถ้า ส่วนใหญ่เขาจะต่ออย่างนั้นกันแต่ถามว่า
เสร็จแล้วตรงเนี้ยไอ้เข็มต้นเนี้ยต้องระวังใช่ไหมต้องเอาให้มันทรุดเท่าๆกันถ้ามันทรุดไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันก็จะฉีกมันก็จะมีรอยฉีกตรงนี้อ่าฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ
แล้วเราจะคำนวณยังไงตรงเนี้ย
ก็คำนวณน้ำหนักพื้นน้ำหนักพื้นที่จะสอย live load กับ dead load
สมมุติว่าเนี่ยผมไปซื้อบ้านมาเนี่ยถ้าผมบอกว่าผมจะประหยัดเข็มไปได้อีกตั้งหนึ่งแนวเนี่ยหนึ่งแนวสมมติบ้านผมมันยาว20เมตรอย่างเงี้ยหนึ่งแนวเนี่ยมันก็น่าจะมี4ต้นเข็มต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ต้องต่อ ก็หลายต้น 10,000 กว่าบาท
ผมจะประหยัดงบตรงเนี้ยไปได้ตั้ง40,000ถ้าผมคำนวณตรงนี้ถูกคุณเบิร์ตลองไกด์วิธีคำนวณให้หน่อยยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเป็นห้องครัวมีห้องครัวเฉยๆมีหลังคาเมทัลชีตง่ายๆเลยต้องเป็นเข็มแบบไหนอะไรยังไง
แนะนำว่าให้ปรึกษาวิศวกรหมายความว่าคือน้ำหนักที่จะลงเข็มเนี่ยไปลงคานเนี่ยมันจะเกิดจากน้ำหนักของน้ำหนักปูนที่เป็นคานน้ำหนักปูนที่เป็นพื้นคิวหนึ่งก็ 2,400 กิโลใช่ไหมฮะ
อือฮึ
น้ำหนักของ live load live load หมายถึงน้ำหนักของคนที่อยู่อาศัยอย่างเช่นถ้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็150ถึง200แต่ในเคสเนี่ยครับจริงๆแนะนำให้ปรึกษาวิศวกรเนื่องจากเขาจะต้องคำนวณด้วยว่าคานเดิมกับโครงสร้างเดิมรับน้ำหนักตรงนี้ไหวไหมผมก็จะดูว่าแบบโครงสร้างเดิมเป็นแบบไหนเข็มตรงนั้นเป็นอะไรถ้าเราใส่
อือฮึ
load เพิ่มเข้าไปเนี่ยจะมีผลไหม
อือฮึ
บางทีน้ำหนักมันไม่ได้ลงไปฝั่งอย่างครึ่งหนึ่งนะจริงๆมันก็มี
อืม
วิธีการคิดถ้าเป็นพื้นสองทางจะลงแบบไหน
จะลงฝั่งนี้ใช่ไหม
พื้นทางเดียวลงแบบไหนใช่มันพูดพอพูดถึงเรื่องคำนวณแล้วแบบโหจะให้อธิบาย
อืม
ให้คน
รายละเอียดมันเยอะนะ
ทำเป็นมันแลอยู่เยอะมาก
อือฮึก็คือถ้าสมมุติว่าจะประหยัด40,000นะปรึกษาวิศวกรผู้เชี่ยวชาญดีกว่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีความรู้เลยอยากทำแล้วเนี่ยพรุ่งนี้อยากทำเลยไม่มีใครปรึกษาเลยตอกเข็มเข้าไปสองอันแล้วก็แยกโครงสร้างเลยแต่เงี้ยก็เหมือนเป็นมันก็เหมือนเป็นบ้านหลังเล็กๆอีกหลังนึง
ใช่ใช่ครับ ใช่ ในเคสที่น้ำหนัก ในเคสที่แบบไม่กว้างมากไม่มากอ่ะจริงๆเข็มน้ำหนักเราสัก10 ตันเนี่ยก็เกือบรับได้เกือบหมดแล้ว
อือฮึ
บางทีตันก็รับได้แล้วครับถ้าไม่กว้างมากไม่มีหลังคาไม่ได้ใช้หลังคาโมเนียหนักๆอะไรเงี้ยเป็นไม่ได้ชีธรรมดาก็
อือฮึ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ชี้หมดอะเดี๋ยวนี้เวลาเราเลือกเข็มเนี่ยไอ้ micro span ไอ้ micro pile เข็มเหล็กเนี่ยเวลาเราเลือกเราต้องเลือกยังไง
เราต้องคำนวณว่าตำแหน่งนั้นรับน้ำหนักเท่าไหร่
อือฮึ
พอได้ค่าน้ำหนักแล้วเนี่ยมันก็จะไปเลือกเข็มง่ายเขาก็จะระบุเลยว่าเข็มเนี่ยไซส์เนี่ยรับหนักได้เท่าไหร่
สมมติว่าบ้านผมเนี่ยข้างหลังบ้านเนี่ย2 เมตรแล้วก็กว้างสัก10 เมตรเนี่ย2 คูณ 10เนี่ยตรงเนี้ยมันจะต้องใช้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ถ้าชั้นเดียวน่าสัก5 ตัน2 คูณ 10แบ่งสัก2ล็อกก็ span 5 เมตรกว้าง 2 เมตรนะ
5 เมตร อืมอืม
เข็มสัก3 ต้นเดี๋ยวนี้เข็มมารับได้ถึง10 ตันก็เลือกเข็มใช้10 ตันมาสบายใจสุด
สามต้นนี่หมายถึงว่าสมมติอันนี้เป็นแปลน เนี่ย2 คูณ 10 เมตรเนี่ยสามต้นเนี่ยจะอยู่ตรงไหน
ครับ อยู่ตรงฝั่งนี้ครับตัวบ้านอยู่ไหนครับบ้านอยู่ฝั่งไหน
อันนี้บ้านอยู่นี่
บ้านอยู่นี่ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามของบ้านครับ
ตรงนี้
ใช่ครับ3 ต้นแกนกลางใช่
สามอ่าฮะ
เป็นหลักไปคร่าวๆก่อนนะคร่าวๆก่อนนะเพราะจริงๆรายละเอียดมันเยอะกว่านี้
อ่าคร่าวๆ คร่าวๆเบื้องต้นอันนี้คือต่อครัว
ใช่ใช่
สมมุติว่าอันนี้คือชั้นเดียวเนาะอันนี้ชั้นเดียวต่อครัวน้ำหนักไม่ได้เยอะมากก็รับสัก10 ตันสามต้น
จริงๆครับผมมองว่า5 ตันก็น่าจะสบายสบาย
แต่จะเอาชัวร์ก็คือปรึกษาวิศวกรดีกว่า
ใช่
ประหยัดกว่า
เอ้คุณมีเขียนแบบไหมผมคำนวณก็ได้
อะไรประมาณนั้น
งั้นดีกว่า ขั้นตอนมันเยอะกว่านะ
อืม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 